เอา
เอา
ไป
จริงแล้วนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ สวัสดีก่อนนะครับ สวัสดียามเย็น หลังเลิกงานนะครับ น้องโฮเมนสวัสดีพี่ๆเพื่อนหน่อย
สวัสดีครับ
ฝากช่องโฮเมน Channel ด้วยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวพาไปดู ไม้ตัวไหนที่ควรเก็บนะครับ ที่ไทยเนี่ยอย่าเพิ่งเทกันนะครับพี่ๆเพื่อน ช่วงนี้เรากำลัง อย่างเช่นอีพีใบพายอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ไม่มีราคา นะครับ ราคาไม่มีในเกาหลีใต้นะพี่ๆเพื่อนคำว่าไม่มีราคาก็คือไม่รู้จะตั้งราคาเท่าไหร่ จะตั้ง ใบละแสนหรือ200,000ดีใช่ไหมราคาก็คือเราไม่ได้ติดตั้งราคาเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าไม้ตัวไหนน่าเก็บนะครับ ผม วันนี้ก็ จะเสนอตัวเด่นๆก็คืออัลโบเนาะ
โบ
อัลโบฮอลแลนด์ อัลโบ Japan นะครับผมเดี๋ยวน้องแหม่มน้องเมย์พาไปพา พี่ๆเพื่อนไปดูหน่อยไม้ตัวไหนที่ไม้อัลโบเป็นยังไง หน้าตายังไงมือใหม่นะครับ อยากจะเห็นลายไหนที่ น่าเก็บนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในสวนเรา ตอนนี้อัลโบขาดตลาด ใบละเท่าไหร่น้องโฮเมนประมาณเราคร่าวๆเดี๋ยวไปดูกัน ธรรมชาติธรรมชาตินะครับผม
หนึ่งเดียวในเกาหลีใต้นะ
ไหนเอาดูก่อนดิ
มีช้างแม่ลูกสองเชือก
ไหน
นี่แหละ
ยกให้พี่เพื่อนดูหน่อย
นี่อะไร เนี่ย ว้าว
เอ้า
มันเข้มใช่ปะ
<laughs> นะมาดูกัน แล้ว เอาภูระเบิดก่อนก็ได้ ภูระเบิดเป็นไง
นี่
น้องเมย์มาดูดิน้องเมย์
ราคา ดี อยู่ไทยกับสิบ่ปานใดแต่ว่าอยู่เกาหลีมัน
เนี่ยยกให้พี่เพื่อนดูด้วยครับ
แบบราคา
อันนี้กี่ใบอันนี้กี่ใบ
สี่ใบ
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 นะครับ
1,200,000 บาท
โอ้โห
แพง ไม่น่าเก็บ
ไม้น่าเก็บนะครับ แล้วกล้ามกุ้งล่ะน้องคอมเมน
กล้ามกุ้ง ผมทราบพี่อันนี้ ยังไม่ติดราคา
ยังไม่ติดราคา แล้วมามิอีล่ะ มามิอีเท่าไหร่ ตัวด่างเรา
20 ล้านวอน
20 ล้านวอน อันนี้ไม่ได้สร้างกระแสนะครับ เป็นเรื่องจริงพี่ๆเพื่อน
อันนี้หนึ่งเดียว
นะครับ ราคาไม้นะครับ เดี๋ยวพี่เล็ก รอแป๊บนึง ในราคานะครับ ในราคาก็คือแบบสุดๆนะเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆ ไอตัวไหนที่น่าเก็บนะครับพี่หนุ่มเกษตรนะครับ ตอนนี้นะครับ กำลังให้ทีมงาน ตาม ซื้อที่ไทยนะครับ ว่าตัวไหนบ้าง จะเอาทีละชุดเดี๋ยวน้องเมนตัวนี้ก่อนเอาอีพีแบบคร่าวๆก่อน
เอามาเบิ้ลเนาะ
อีพีบาร์เบิลเท่าไหร่
มาเบิ้ล3 ล้าน3 ล้าน
นะครับ ได้กี่ใบ
นี่ก็ไม่น่าเก็บ
90,000นะคะเนี่ย
สี่ใบ สี่ใบหนึ่งหลอด
สี่ใบเดี๋ยวยกขึ้นมาให้หน่อยครับผม
เนี่ย อีพี่น้องบาร์บารี
นะครับ
5 ล้าน
เนี่ยให้ดูราคานะครับผม3 ล้านวอน
3 ล้านวอน
เป็นเงินไทยเท่าไหร่เอาคร่าวๆน้องแหม่ม
90,000
เป็นเงิน 90,000 วอนไอ้ 90,000 บาทนะครับเป็นเมืองไทยนะแล้วอีพี่ใบพายเหรอน้อง
ยัง
ช่วงนี้นะครับพี่ปินเพื่อน
บ่ มีราคาเลย
อีพี่ใบพายตอนนี้ที่ไทยนะครับรู้สึกว่า ราคาถูกมากเนาะ ใบละ 1,500 ใบละพันก็มีนะครับหนุ่มเกษตรเข้าไปดูในกลุ่มที่เขาไลฟ์สดขายหรือว่าเปิดเสนอราคานะครับผม
ที่เกาหลี 6,000
6,000
อีพี่ใบพันอ่ะ
ใบหนึ่งนะ แล้ว 6,000 แล้วทำไมไม่ติดราคา
อ้าวอันนี้โชว์ไง
ผมไม่ขาย
ไม่ขาย
มันมีจำนวนไม่มาก
ของมีน้อย
1 2 3 4
ได้
4เอ้ย3 ใบ
อันนี้ก็คือไม่ได้ขาย
อันนี้ถ้าตีราคาก็18,000 3 ใบ 3 6 18
นะครับอีพี่ใบพายนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรนะครับผม ก็จะ
จานนะ
ใน น่าจะ
เมื่อวานนี้น่ะ
รอบหน้านะครับก็จะสั่ง ข้อท่อนพันเอาโบด้วยแล้วก็พวกอีพีใบพายด้วยนะครับผม ก็จะให้ทีมงานนะครับเขา ตามไป F นะครับตามไปซื้อในกลุ่มในอะไรนะครับผมแต่ที่สำคัญก็คือเอาโบเนาะเอาโบราคาไม่เคยตกนะพี่เพื่อนนะครับหนุ่มเกษตรแนะนำเลยแล้วผู้ฉลูอินโดล่ะน้องผมเห็น
นี่เป็นที่นิยม
ที่นิยม
ของคนเกาหลีแล้วก็มีราคา ดีมาก
เอาอย่างเช่นราคาประมาณเท่าไหร่สองใบสองใบนะ
เอาอันนี้ สองใบเบาๆเลย800,000 800,000 วอน
หนึ่งใบล่ะ
หนึ่งใบ หนึ่งใบก็400,000 วอน
400,000 วอนนะครับผม ไปตีเป็นเงินไทยเอานะพี่ๆเพื่อนนะครับ เนี่ยดูราคาประมาณนี้ไปดูไปเรื่อยๆแล้วลานิต้าเราล่ะอาคูมินาต้าเรา ใบละเท่าไหร่เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับไม่มีตก
ไม่มีตกเนาะ
หนึ่งใบ
นะครับ
3,600,000 วอนเนาะ
นี่คืออาคูมินาต้านะครับ พอร่างใหญ่มาเขาจะสวยนะครับผม แล้วก็โอบิกัว โอบิกัวเท่าไหร่โอบิกัวเท่าไหร่
ล้าน
2 ล้าน
2 ล้าน 2,400,000 2,400,000
เนี่ยนะครับ แล้วเอ็ดโคลิโต้ล่ะน้อง
300,000เฮ้ย 3,050,000
เอ็ดโคลิโต้ต่อหนึ่งใบใช่ไหมครับ
เดียวโคโลเลย
ไม่ใช่ว่าไม้มันเพิ่งขึ้นนะพี่ปิ้นเพื่อนก็คือในราคานี้ก็คือตลอดปีแล้วก็หลายๆปีที่ผ่านมาก็ราคาแบบนี้ตลอดไปนะครับอย่างเช่นเอ้าวันนี้ก็คือพระเอกในรายการเรานะครับหนุ่มเกษตรไม่อยากจะทำคลิปยาวแต่ไอออเรียเราไม่ต้องไปถาม ไม่มีราคา นะครับราคาสูงมากไอตัวนี้นะครับมอนเหลืองมอนเหลืองก็คือ เรามาพูดถึงอัลโบดีกว่าอัลโบอ่ะน้องคอมเมนต์เอาจับกระถางนี้ขึ้นมามันเป็นยังไงราคานะครับผมมันจะน่าทึ่งขนาดไหนอันนี้เราขายจริงนะครับราคาจริงด้วยไม่หนุ่มเกษตรไม่ได้มาสร้างกระแสให้เมืองไทย
มา
อะไรกันนะครับผมแต่ท่านไหนที่มีโอกาสนะ ใบเท่าไหร่น้องคอมเมนต์
อันนี้ สองใบ 2,800,000 วอน
มาให้ดูใบนะครับ
แล้วก็ใบพี่เลี้ยงเขา
ทั้งหมด3ใบนะ
สามใบ
3ใบ2,800,000 น้องแหม่มไปเท่าไหร่
2,800,000 วอน 1,800,000
โอ้ 70,000 กว่า
2,800,000
80,000 แล้ว
ไม่ราคาดี ไม้ที่ควรเก็บ
แพงมาก
แพง
ราคาโอ้โหอึ้งเลยนะครับพี่ๆเพื่อน
อยู่ไทยก็ต้องเก็บไว้ด้วยครับนี่ จักหน่อย
เป็นไงล่ะทีนี้
พี่หนุ่มสิไปซื้อเอาเบิดดิ
ก็คือหนุ่มเกษตรกำลังนะครับผมรอบที่แล้วก็สั่งมาแล้วนะครับผมสั่งมาไว้แล้วนะครับรอบ
ตามล่า
แต่ไม่บอกว่าขนส่งไหนนะหนุ่มเกษตรนะครับขอปิดเรื่องขนส่งดีกว่า นะครับ ก็ ส่งมาแล้วแต่เอาโบ้รอบนี้นะครับหนุ่มเกษตรจะจัดมาอีกนะครับก็จะให้ทีมงานที่ไทยนะครับแอดมิน นะครับเราหาไม้เหล่านี้ให้ไม่ว่าจะเป็นอีพีใบพายแล้วก็ เอาโบ้ ฮอลแลนด์ Japan นะครับผม เอามาเสริมทัพที่เกาหลีใต้เนาะรู้สึกว่าที่นี่นะครับผมปังนะครับราคาสุดๆเลยอย่างไทคอนก็ราคาดีเนาะไทคอนเนี่ยกระถางเล็กๆก็เท่าไหร่น้องแหม่มไทคอนนะ
120,000
ก็
3,000ประมาณ 3,200
ประมาณ 3,200 ใช่ไหมไทคอนกระถาง6นิ้วนะครับผม กระถาง6นิ้วขึ้นไป สวยๆ อย่าง พวกอินทูเรียมนะพี่ๆเพื่อนหน้าวัว นะครับ หน้าวัวหัวใจลายพวกตระกูลหน้าวัวนะไม้เขียว คือไม้ชุดนี้จะแพง นะครับเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้เท่าไหร่น้องโฮมินกระถางขาว
อันนี้คือ
เนี่ยเท่าไหร่
ยังไม่มีราคาเลย
ยังไม่มีราคาใช่ไหม
เพราะว่า ไม่สนนี่ก็คือเถ้าแก่เราสิเบิ่งแล้วเราสิตีราคาเองอยู่กับขนาดต้นกับขนาดใบ
ก็
เนี่ย ก็คือถ้าไส้นี่หรือว่าไส้นี่ต่างหากแล้วก็สิมีไส้น้อยๆ
แล้วอีกตัวหนึ่งนะพี่พินเพื่อนเน็กไทด่างหรือว่าเน็กไทเขียวนะตระกูลอินเทเรียมนะครับผมน่าเก็บมากเนี่ยน่าเก็บมาก คือเท่าไหร่น้องผมเห็นต้นเล็กๆที่เราเพาะเมล็ดไว้ประมาณกระถาง3นิ้วนะครับผม
70,000 วอน
70,000 วอนนะครับพี่พี่เพื่อนนะครับนี่แหละต่างประเทศนะพี่พี่เพื่อนไม่ใช่ว่าแต่ประเทศเกาหลีที่เดียวนะครับผม ยุโรปนะครับยิ่งราคาสูงนะพวกอัลโบพวกอะไรก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ก็ มีทีมงานโอ้โหสวยนะ
600,000
ตอนอันนี้600,000
600,000
นะครับ600,000 วอนนะครับพี่พินเพื่อนนะครับไซส์แม่พันธุ์
เกาหลีนิยมมาก
นิยมมาก นะครับ
ขายดีจุงเบย
ขายดีขายดีก็คือแย่งกันซื้อเลยแหละไอ้เน็กไทนะครับผมเราต้องมาค่อยๆทยอยทยอยเซ็ตแต่ไม่เซ็ตทีเดียวนะครับผมหมดเกลี้ยง ไม่พอขาย
เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้
นี่แหละ พระเอกในคลิปนี้นะครับหนุ่มเกษตรฝากพี่ๆเพื่อนนะครับ ฝากไว้เลยก็คืออัลโบนะตอนนี้นะครับ ที่ต่างประเทศนะครับ เก็บกันเอาเลยไอตัวเหลืองอะไรนะมอนสเตอร่าตัว ออเรียตัวเหลืองนะครับผมไม่ต้องพูดถึงก็คือไม่มีเลยหายากหายากแล้วก็ราคาสูง
ไซส์แบบนี้ไม่มีราคานะครับ
ไซส์แบบนี้ไม่มีราคาตอนแรกแก
แพงมาก
ซื้อมาเท่าไหร่ จำไม่ได้กระถางนี้15 ล้านหรือเปล่าหรือเท่าไหร่
แพง
จำไม่ได้ต้องถามน้องแหม่ม
มากอโบควรเก็บสะสม
นะครับ
อีกสักหน่อยเกาหลีไม่มี พี่หนุ่มแก
ถึง
จะไปซื้อที่ไทย
พี่ๆเพื่อนเขาตั้งบูธนะตั้งบูธตั้งอะไรนะเขาก็มีไม้เด็ดๆไม้เล่ๆนะไม้เด็ดๆนะครับหนุ่มเกษตรเคยไลฟ์สดแล้วช่วงนั้นก็คือ
ไม่เด็ด
เพื่อนว่ามือ
มือไปโดนเนาะ
ไปโดนนะครับโดนลบทิ้งนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสจะไป ข้างนอกนะไปที่เขาตั้งจัดบูธจัดอะไรกันนะเดี๋ยวจะไปอัปเดตจะไปไลฟ์ให้ดูว่าราคานะครับไม้ในเกาหลีไม้ rare item เนี่ยเขาเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับผม เนี่ย คร่าวๆไว้ประมาณนี้แหละนะครับท่านไหนนะครับ ที่จะเทเอาโบนะครับคิดให้ดีๆถ้าเผื่อมีเอเจนต์นะหรือว่ามีพ่อค้าคนกลางนะไปรับซื้อคว้านซื้อเยอะนะครับผมส่วนมากนะเขาจะเล่นไม้ข้อนะพี่ๆเพื่อน ถ้าเราจะส่งมาเกาหลีใต้เราต้องเล่นไม้ข้ออย่างเงี้ยถ้ามีไม้ข้อจำนวนมากๆถ้าคนไหนสั่งแสดงว่าทีมงานหนุ่มเกษตรนะครับผมเพราะว่าตอนนี้อีพีใบพาย อีพีบาเวลนะครับแล้วก็
โบ
อาโบนะครับผม เนี่ยตัวนี้แล้วก็ผู้ระเบิดด่างอย่างเงี้ยนะครับผมราคาดีๆนะครับคร่าวๆประมาณนี้ก่อน พวกบุษราคำไม่ต้องไปถามถึง บุษราคำราคา 20-30 ล้าน 50 ล้าน นะครับ เนี่ยประมาณนี้เนาะน้องเหมียนเอาคร่าวๆประมาณนี้แหละคลิปนี้นะครับ ห้ามเทห้ามทิ้งนะครับพี่ๆเพื่อน เพราะว่าต่างชาติต้องการมากแล้วหาช่องทางกันนะครับหนุ่มเกษตรก็พยายามที่จะ ผลักดันนะครับให้ไม้ rare item ไม้ที่สวยนะครับไม้ที่มีเสน่ห์อย่างเงี้ย นะครับ
สวย
เก็บคุณภาพเขาไว้นะครับผมให้อยู่กับเรานานๆเนาะ เลี้ยงแล้วมีความสุขเลี้ยงแล้วได้ลุ้นใบ นะครับสวยงามทุกใบอย่างเงี้ย ใบนี้ออกมาสวยแล้วก็ใบใหม่มันเป็นไงเนี่ยออกมาก็สวยงาม เห็นไหมครับ เนี่ยไม้ลุ้นใบ นะครับไม้ด่างเนี่ยมันเลี้ยงแล้วมีความสุขนะเนี่ยหลอดใหม่ใบใหม่มาอย่างเงี้ย นี่ครับผมประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็น้องโฮเมียนล่ำลา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้หนุ่มเกษตรแล้วก็น้องโฮเมียนได้ครับนะครับผม เดี๋ยววันเกิดหนุ่มเกษตรจะมีการ จัดนะครับ จัดกิจกรรมนะครับแจกไม้ฟรีนะครับผมวันเกิดเดือนเมษายน25 เมษายนนะครับผมแล้วก็ฉลองนะครับ50,000 sub นะครับขอบพระคุณพี่เพื่อนนะครับผมที่ support นะครับให้กำลังใจนะครับเข้ามาดูเข้ามาติดตามแล้วครับมีอะไรคอมเมนต์นะครับสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมสวัสดีครับ
นี่ฝากไว้จักหน่อยนะนี่
จักหน่อยนะเป็นไหน
ปลูกอโบยังได้ขายใบดีก็ปลูกบักข้าวได้กินแตะหมัก
<laughs> โอเคโอเค
สวัสดีครับ